ต่อมาสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ คนวันพุธในไพ่ขึ้นมาแบบนี้นั่นหมายความว่าดวงชะตาของคุณช่วงนี้ต้องระวังอะไรระวังเรื่องของความล้มเหลวความผิดพลาดหรือเกิดอุบัติเหตุที่เราไม่คาดฝันได้ หวังแนะนำว่าให้คุณนั้นทำบุญด้วย การถวายสังฆทานเพื่ออุทิศ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวเราเองโดยเฉพาะ ถามว่าต้องใช้คำว่าโดยเฉพาะเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดว่าคุณไปเอ่ยเพียงแค่ขออุทิศบุญเหล่านี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรเฉยๆเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าในช่วงหรือในห้วงเวลานั้นเนี่ยมีเจ้ากรรมอื่นๆบุคคลอื่นๆหรือญาติมิตรของเราเนี่ยเข้ามามีส่วนของการรอหรือว่ามาแชร์บุญตรงนั้นมากน้อยแค่ไหนดังนั้นเวลาที่คุณเอ่ยแนะนำว่าให้คุณเอ่ยแบบนี้เลยค่ะว่า ด้วยบุญใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในวันนี้ข้าพเจ้าขออุทิศบุญทั้งหลายเหล่านี้เผื่อแผ่ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าด้วยแบบนี้ก็จะช่วยทำให้หนักเป็นเบาแต่มันไม่ได้หายไปนั่นเองค่ะ